ทักทายสบายดีทุกคน พบเพาะกันกับสองคอมมิลูกชาวนาคือเก่าเนาะทุกคน พบเพาะกันมื้อนี้ก็เป็นวันที่เงียบเหงาขนาดเลยทุกคน ทั้งครอบครัวเลยเป็นไข้เป็นไอเป็นหวัดสองสามมื้อมาแล้วเนาะ นับแต่เฮาลงไปจนฮอดอะนะนี่คอมมี่กับอ่าสำรวยเนาะไข้ <coughs> สองสามมื้อผ่านมาเลย จนบ่ได้ไปถ่ายฮอดคลิปจนบ่ได้ไปไสเลยเนาะทุกคน อยู่แต่เรือนเฝ้ากันอยู่ เป็นไข้ลูกชายสองคน บรรยากาศยามเช้าๆที่บ้านแม่คอมเนาะทุกคน โอ้ท้องฟ้าคือลายคักแท้หวาคือลายงามแท้ กลับเข้าสู่หน้าหนาวอีกแล้วเนาะหากะร้อนบ่เกินสี่ห้าวัน มาเมื่อวานนี้หนาวแรงกว่าเก่า มาเป็นมาเต็มที่นำผู้ไข้ผู้ไอเนาะทุกคน ยามหนาวแบบเป็นไข้โอ้ยโคตรทรมานเลย คิงก็ร้อนอยู่แล้วเนาะเอาไปตุ่มผ้าใส่บัดเผยเผยออกบ่ได้มันหนาวเนาะเช็ดตัวก็เช็ดบ่ได้สะบั้นเลย เย็นยะเยือกว่าซั้นเมื่อวานนี้ลมแรงแรงพัดเป็นทึ้นๆเนาะทุกคน ลมแรงอีหลีอีหลอ <coughs> อ้าตกกกกล้วย เสื้อผ้าหน้าผ่อนเพียงเพราะว่าหล่นกกกล้วยก็จนหัก ความว่าลม หวัดไอไข้หนาวมาบ่เลือกเวลาเลยทุกคนเอ้ยบ่เลือกคนบ่เลือกเพศเลือกวัยบ่เลือกอายุอยากมาตอนใดแล้วก็มาบรรยากาศยามเช้าๆที่บ้านเราสิไปอั่นหาอั่นหาหน่อไม้มาแกงกินอั่นร้อนร้อนก่อนทุกคน จักว่าสิส่วงเนาะคิดอยากนำปากนี่นะอยากแต่แนวร้อนร้อนอยากแต่แนวอุ่นอุ่นยามยามไข้มาแนวนี้ทุกเทื่อเลย <coughs> ไอก็บ่กล้าไอแรงทุกคน เสียงแตกพัวๆโอ้ยเว้าเป็นตาหน่าย เสียงแตกพัวๆว่าซั้น เอ้อ กระสุมเห็ดเฟืองพะเนี่ย เคินตึงเหยิงอีกแหละ ผาปกบ่หลายเนาะ ผาปกบ่มี ปลูกพี่เลอไปก็ยังมีทันแล้วอันนี้นะ กกบักหุ่งย้ายจากพื้นขึ้นมาปลูกไว้อยู่ในอันนะโกนไม้ ป้องกันอันเป็นบวมยามหน้าฝนเนาะ เมื่อวานนี่ก็หว่านผักเสี้ยน ผักปลูกใหม่เอามานำละสาวตั้งแต่อาทิตย์ก่อน กำลังเริ่มติดเนาะ ต้นขิง ต้นขิงก็เอามานำแม่เฒ่าวันตั้งแต่ลงไปพุ่นละ ไปถ่ายคลิป <coughs> ไปเห็นแก่งคูนอันยาวของเพิ่นพุ่นแหละเนาะ ฝุ่นพลอย มักพริกเพิ่นก็เพี้ยเขา ปลูกอย่างละเล็กละน้อยพอได้เก็บกินเนาะทุกคนแบบปลูกหลายก็แรงงานบ่ถึง ปลูกพอได้ส้มได้แยง <coughs> ไอแท้ไอว่าทุกคน ไออยู่เบิดคืน คืนนี่ก็ปวดหัว ปวดสองขมับนี่คือคือสิอันหลุดออกจากกันนี่ คือมันสิแตกนี่เนาะ กินยาลงไปก็พอปานนั้น สอง เขาเป็นมาตั้งแต่วันเสาร์ สองคืนแล้วทุกคน เป็นมานี่ เนี่ยหน่อไม้ฮักมื้อนั้น มื้อก่อนนั้นมันพะวอขึ้นมาอีกเลยอ่ะพะวอขึ้นมาก็ฮักเอาอีก แกงก่อนนะ ฮักแก่เพิ่นบ่จักเนาะ หาไปแกงก่อนนะ ไปลวกวัดลวกไข่ให้เพิ่นหนีก่อนนะ เพิ่นคืออยากอยู่นำแท้เออสุดนี้ได้สองยอดน้อย สุดก่อนได้ได้หลายอยู่ได้สามสี่ยอดพู้นแดงกะปิกะปอกมันนี่ก็เฮาก็สิหักเอา ไปซ่อมเอาบ้องเพิ่นพอได้ตื่มกัน <coughs> ก็สิไอหลาย <coughs> ไอหลายย้าน เอฟ ซี หนีปะจะเถอะว่าโอ๊ยขี้เดียดเสียงไอนางอันนี้เด้ว่าสิว่า <coughs> กิมซุงเฮาเป็นได้ว่ารอบนี้ เพราะว่าเก็บเพิ่นดุกะด้อหักเพิ่นดุกะด้อเนาะ กิมซุงก็ใหญ่นำบ่ทันแหละ มีดอกเดียวนี่ยาวเลยเด้ทุกคนบัดนี้ ยาเพิ่นปะให้เพิ่นชี้ยาวๆกว่านี้ก่อนเนาะ พอได้อัน ตัดสีสูงๆ พอได้เพิ่นแตกแหนงขึ้นนำขอน้ำตาเพิ่นพอได้เก็บต่อ คันสิเอาอัน ตอนนี้ผัดลำเพิ่นเพิ่นยังอ่อนอยู่แถวนี้เนาะ ยังยังอ่อนอยู่แหละอัน เวลาเราตัดแต่เพิ่นสิเน่าลงมาเด้ แล้วสิให้ได้เก็บแหนงเพิ่นบ่หลายเนาะ เพราะว่าอัน ขอเพิ่นสั้น <coughs> รอบนี้แถวเทิงบ่มีเลย ไก่สะ หาไม้บองไว้ก็บ่ยัง <coughs> เสียงเนาะทุกคน เสียงจนสิฟังบ่ได้แหละ ไข้พี่สางกินยาลงไปหดส่วงละคาว ส่วงแล้วแล้วก็กลับมาใหม่อีก โอ้ย สิส่วงเลยก็บ่ส่วง มื้อคืนนี่ก็ลูกก็ทั้งผู้น้อยทั้งผู้ใหญ่ ไข้แข่งกันแซวๆ รักษาสุขภาพดีๆเด้อทุกคน อากาศปึบไปปึบมา เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว แต่ว่าสิรักษาปานใดก็คันเว้าอั่น ถ้าอยากเป็นนั่นนะมันบ่ยากเนาะ มันโดดโตนปอกลงมาใส่แล้วคือไก่โตนคอนนี่ <coughs> ฮอด ฮอดบั้นฮอดเวลามันเป็นมันก็เป็นเอง รักษาปานใดก็คือเก่าหั้นแหละ <coughs> ฮอดยามอยากเป็นแล้วมันบ่ได้ยากเนาะทุกคน <coughs> สะอาดเด้ อืม หน่อนี่ แหนงนี่ยาวแต่เฮิงปานใด โอ้ย คือว่าเรามาเลาะอยู่มื้อก่อนน่ะ มันคือบ่เห็นเนาะ อืม จนยาว อ้าว หลุดมือหลุด เหี่ยมือไปเบิดแล้ว หน้าแล้งแนวนี้นะ ก็พอได้เก็บทุกคน ถ้าว่าบ่หลายคน อั่น หาแบบนี้นะก็พอได้เก็บ บาสี่ห้ามื้อก็ได้เก็บ อีกหน่อไม้น่ะ แม่คอมน่ะได้เก็บอยู่เรื่อยเดะ หาอยู่เรื่อยเก็บอยู่เรื่อย พอได้กิน มันเป็นสัตว์บ่ม่วนในกะโตเนาะทุกคน เป็นไข้เป็นไอนี่โอ้ยโคตรทรมาน ทรมานแฮงเลยไข้ไอยามหนาวนี่ จนบ่ได้เช็ดโตให้ลูกพู้นแหละทุกคน เพราะว่าหยัง อั่น เอาแพรไปจุใส่หน่อยหนึ่งแล้วอีเลย อืมคืออยู่เลิกแท้นี่ ตื่นมาก็หาอยู่หากินนำรั้วนำสวนเรานี่แหละ เงินเงินเฟ้อแนวนี้ก็พอได้ประหยัดรายจ่ายเนาะ <coughs> โอ๊ย เซล้มแหละ เอ้อ เป็นวินนำแหละเนาะทุกคน <coughs> ไอก็ไอกั้นกั้นติ บ่ปล่อยเต็มที่บ่ เจ็บคอก็พอแรงอยู่สิไอแรงบ่ได้แล้ว <coughs> ค่ำมา เปิดโทรศัพท์ออนไว้ซื่อซื่อ จนบ่ได้เบิ่งพิสังนะ อากาศหนาวก็ปานนั้นผัดมาเป็นไข้กระทบ ลูกก็ไข้แม่ก็ไข้ ดึงห่ำเอาโลด หนวดเพิ่นก็ได้ ไปซ่อมตื่มกันเดะ หักมาเมื่อกี้นี่ได้หลายเติบแล้ว <coughs> เราน่ะบ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดหน่อไม้ถอกหน่อไม้ทงไว้เนาะปีนี้ทุกคนบ่ได้ไปหาฮอดหน่อไม้ในป่าในดงซ้ำนะ ไปก็ว่าบ่ไปก็ไปเทื่อหนึ่งบ่ หามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มหั้น แล้วก็บ่ได้ไปเลยบัดนี้นะ เพราะว่า อั่น หามาเฮ็ดหน่อไม้ทงน่ะ มันบ่ค่อยมีผู้กินเนาะ มีแต่เราผู้เดียว ที่ว่ามักกินหน่อไม้แหน่ และอั่นหามาแต่ละเทื่อน่ะก็ คันมีเวลาไปหาก็พอไปอยู่ เราอั่นบ่ได้กินก็หามาไว้เนาะ เอื้อยน้องผู้นั้นผู้นี้มาหลิ้นมายามแล้วก็ใส่ถุงใส่ไถ่ปันให้เขาเจ้าหั้นนะ ให้เขาเจ้าเอาเมืออยู่เมือกินก็เออ ก็ก็ไคกว่าบ่มีนะ พอได้ต้อนเอื้อยต้อนน้อง แต่ว่าเวลาเราสิไปหาก็บ่ค่อย <laughs> บ่ค่อยว่าง <coughs> มะขามนี่สุกแล้วบ่ คือหล่นแท้ อ้าวสุกแล้วทุกคน ขามหวาน อืม สุกแล้ว อืม เก็บเอาดีกว่า ต้นนี้เพิ่นสิเป็นแต่หัวปีนะ แต่ว่าหมากเพิ่นบ่งาม หวานหวานหวาน หมากน้อยๆกระป๊อกกระแป๊ก เก็บไปเนียงข้าวฮ้อนให้คนน้อยก่อน เรามักมักเด้ ทั้งเฒ่าคอมทั้งเฒ่าไอที เฒ่าแม่ก็มักคือกัน มะขามหวานเหนียงเขานะ เออ กินแล้วมันกลืนหม้อนเด้เพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่า กลืนหม้อนแล้ววะ กลืนหม้อนกลืนง่าย ไคกว่ากินซี้นกินปลา แต่ว่าผู้ใดเป็นกระเพาะน่ะ อย่าคำหามแหน่เด้อกับมะขามน่ะ บางคนบ่ถูกสังหะบ่ถูกธาตุกันนี่ก็ อยากอืดอยากแน่นเด้ เออ โอ้ยเต็มมือแล้วก็ขุผ้าป้าไว้ไกลแท้ๆ เออ หน่อไม้ทุกคน หน่อไม้ที่หักได้ไปเมื่อกี้นี่เนาะ ก็สิกลับก่อน เอาส่ำนี้ก็พอแล้วบ่หาหลายดอกเนาะทุกคน เอาพอได้แกง พอได้แกงพอได้กินจักคาบหนึ่งก็พอดอก เครือยะนางเราก็ยังงามคือเก่า <coughs> เพราะว่าได้ยินเสียงลูกไห้เมื่อกี้นี่เนาะทุกคน คลิปวิดีโอนี้ก็ลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้า ขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจ เอฟ ซี เอื้อยอ้ายทุกๆท่านเด้อ ที่ว่าบ่ปะบ่ถิ้มที่บ่ลืมบ่ไล่เข้ามารับชมให้กำลังใจคือเก่าเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี ลูกไห้ ได้ยินเสียงลูกไห้ฟ้าวกลับเรือนก่อน